โอเค ตามที่เราพูดคุยกันไว้เมื่อคืนนะฮะ วันนี้วันสุดท้ายที่เราจะอยู่ที่นี่นะครับ ประเดิมที่ สี่ศูนย์เจ็ด ขบวนแรก ไม่ได้ถ่ายนานมากนะครับ และถ่ายครั้งนี้ก็ครั้งสุดท้าย วันนี้ก็เลยตื่นมาตั้งแต่ตีห้าครึ่งนะครับ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะฮะ เราจะเดินทางพรุ่งนี้
ผู้โดยสารโปรดทราบที่สถานีชุมแสงที่สถานีชุมแสง ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีชุมแสงรับสิ่งของมีค่าลงจากรถได้เป็นที่เรียบร้อยค่ะ
สี่ศูนย์เจ็ดก็ นครสวรรค์เชียงใหม่นะครับ
กับรถที่จะเรียกใช้ใช้หนึ่งเป็นขบวนรถท้องถิ่นเพื่อขบวนที่สี่ศูนย์เจ็ด รับส่งได้ค่ะที่สถานีต้นทางนครสวรรค์และสถานีเชียงใหม่
วันนี้เราจะประเดิมที่รถท้องถิ่นสี่ศูนย์เจ็ดขบวนแรกนะครับ
ผู้โดยสารที่รถที่รถโปรดนำสิ่งของสำคัญขึ้นจากรถให้เป็นที่เรียบร้อยค่ะ
ต่อไปจะเป็นรถธรรมดาสองหนึ่งสอง วันนี้วันสุดท้ายเราจะเดินทางพรุ่งนี้นั่งรถธรรมดา สองศูนย์สอง นะฮะ
ขบวนรถวันนี้มาออกจากสถานีชุมแสงเวลาจะหยุดรับส่งได้ที่สถานี วังกาปากน้ำหอไก่ดงตะขบปากทางถิ่นเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ